เอาละครับผมสำหรับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel แล้ววันนี้เราอยู่เกม Pocket Ants อีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้เราจะมาเก็บสับปะรดอีกรอบหนึ่งนะหลังจากเมื่อวานที่เราเก็บไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้เราก็จะมาเก็บอีก2ตัวให้มันเป็น2ดาว2ตัวแล้วเราจะมาทำ3ดาวลองดูกันว่ามันจะติดไหมก็ถ้าไม่ติด3ดาว ผมก็ไม่ทำแล้วนะขี้เกียจทำนะ <laughs> แต่อยากให้มันติด3ดาวเลยแต่เพชรเรามีแค่203เพชรเองอะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้สับปะรดผมเหลือ1ชั่วโมงใช่ไหมเนี่ย1ชั่วโมงเกือบแล้วเกือบแล้วก็คือมันจะเริ่มนับตั้งแต่ วินาทีแรกที่เรากดซอสเลยมันจะนับเวลา24ชั่วโมงก็คือเมื่อวานเนี่ยผมมาเก็บตอน4ทุ่มน่าจะ4ทุ่มกว่าๆแต่ผมมาช้ากว่านี้น่าจะกดเก็บสับปะรดไปเดี๋ยวเราไปเก็บสับปะรดให้เต็มกันแล้วเรามา summon แมลงตัวใหม่อีก2ตัวเดี๋ยวเรามาทำ3ดาวกันนะฮะว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าเดี๋ยวตัดไปเลยครับไป เอาละตอนนี้เราก็เก็บ แมลงตัวใหม่ได้ครบ2ตัวแล้วสำหรับวันนี้นะเราจะเอามันมาผสมเป็น2ดาว <coughs> ถ้าเป็น3ดาวเนี่ยต้องใช้300เพชรเลยเหรอวะเราไม่มี300เพชรอะดิเรามีแค่200เพชรโอ้โหแต่โอกาสติดมัน 57% เองนะ มันไม่น่าติดอะโอกาสติดมันเลยครึ่งมานิดเดียวเองอะ โอ้ผมไม่กล้าทำเลยถ้าไม่ติดที่ทำไงเนี่ยแย่เลยนะเนี่ยถ้าซื้ออีก100เพชรก็ใช้35บาทเหรอ35บาทอีก100เพชรเหรอ เอาละตอนนี้ผมเติม300เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมว่าผมไม่กล้าเสี่ยงฟิวชั่นโดยใช้เปอร์เซ็นต์แค่ 57% น่ะผมคิดว่ามันไม่น่าจะติดแน่ๆแหละ ผมก็เลยเติม มาอีก100เพชรเพื่อที่จะ บวกเพิ่มไปอีก 25% นะเพื่อที่มันให้มันมีโอกาสติดถึง 82% ซึ่ง 82% เนี่ยมันก็เกินครึ่งมาเยอะเลยนะแล้วก็โอกาสที่มันจะไม่ติดเนี่ยมีแค่ 18% ก็คือถ้าเรา 18% แล้วเรายังไม่ติดมันก็คงจะซวยมากนะผมคิดว่าผมก็คงไม่น่าจะซวยขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาฟิวชั่นกันเลยครับผม ไปเลยฮะ ปับกดเข้าไป ขอให้ติดทีเถอะวะ success ฮะเรียบร้อยเราได้ แมลงตัวใหม่เป็นระดับ3ดาวมาแล้วโอ้โอเคละ คราวนี้ล่ะ คือของจริง เราจะมาทำการทดสอบกันฮะว่า ไอ้แมลงตัวใหม่ที่เขาว่ามันเก่งนักเก่งหนาเนี่ยมันจะเก่งจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปดูกันฮะ เดี๋ยวผมจะให้มันสู้กับแมลง special ที่ผมมีเป็นตัว แมงป่องก่อนแล้วกันฮะไปสู้เลยฮะแมงป่อง3ดาวแมงป่อง special ตัวนี้ได้มาจากกิจกรรมอะไรจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว โอ้โหมันเล่นเราก่อนเลย โอ้โห มันเล่น player ก่อนเลย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปดูมันสู้กันต่อ มันยังสู้กันอยู่ฮะ นี่ แมงป่องตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะ ผมว่าเป็นแมงป่องที่แบบ ค่อนข้างโอเคแหละ เป็นตัว special น่าจะแค่ตัวเดียวเองมั้ง ตอนนี้มีแมงป่อง special มาแค่ตัวเดียวเองอะเอ้ย แต่ว่าแมงป่องเราอะมันถูกอัปเกรดไป1ระดับนะ ว่ะเฮ้ย ถ้ามันชนะมันก็คงไม่แปลกนะ เพราะมันถูกอัปเกรดไป1ระดับ เฮ้ย แต่ผมว่ามันน่าจะชนะว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ น่าจะสู้แมงป่องเราไม่ได้ เพราะแมงป่องเราเนี่ยเก่งมากครับผม แมงป่องของเราถูกอัพ เอ้ย เดี๋ยวผมออกไปอัพ ให้มันดีไหม ไม่อัพ ไม่อัพ เราเอาเดิมๆเลยมาสู้ เอ๊ะ แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าผมอัพอะไรให้มันไป มันน่าจะสู้แมงป่องไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห ไม่ได้ ผมว่าไม่ไหว แมงป่องเก่งกว่า สู้แมงป่องไม่ได้แน่ๆ โห เรียบร้อย แมงป่องเราชนะไป เฮ้ย แต่ว่าแมงป่องมันขี้โกงนะ แมงป่องเราเนี่ยอัพ ให้มันเก่งเพิ่มมา1ระดับเลยอะ่ะ มันก็คงจะสู้ไม่ได้แหละ โอเค มา เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผมอัพอะไรแมงป่องไปมันถึงสู้ไม่ได้ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะสูสีนะ ถ้ามันอยู่ในระดับเดียวกันที่ไม่ได้อัปเกรดอะผมว่าก็ มีลุ้นอยู่นะว่ามันจะสู้ได้ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยแมลงป่องผมอัพอะไรให้มันไป แมงป่องสีดำ เลือดหรือเปล่า อัพไปเยอะเลย <laughs> อัพไปเยอะเลยเนี่ย อันละ 10% 10% โอ้โห อันนี้ก็อัพ เดี๋ยวมีตัวไหนที่เราไม่ได้อัพเกรดมันบ้าง โอ้ ไอ้นี่ก็อัพ อ๋อ ไอ้นี่ไม่ได้อัพว่ะ ไอ้นี่ อ๋อ ไอ้นี่ไม่ได้ มีตัวนี้ตัวเดียวที่เราไม่ได้อัพ ถ้าอย่างนั้น ผมว่า เราอัพให้มันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่าผมมีตัวไหนอยู่ตอนนี้ ที่จะสู้กับมันได้ 3 ดาวก็จะมีสกูตัวนี้ แล้วก็คริสต์มาส กับสกูที่เป็น3ดาว แล้วก็ออชิด ออชิดไม่ได้อัพ สกูอัพไหม เมื่อกี้เราดูอยู่ น่าจะอัพนะ ผมดูอยู่มันน่าจะอัพอะ สกู เอ้ย สกูอัพ คริสต์มาสก็น่าจะอัพนะ ขอดูดิ แป๊บนึงนะ คริสต์มาส อ๋อ คริสต์มาสไม่ได้อัพว่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้มันสู้กับ คริสต์มาสสไปเดอร์ กับ Orchid เนี่ย Orchid Mantis 2ตัวนี้ มันน่าจะ พอวัดกันได้เพราะมันไม่ได้อัพนะแล้วเดี๋ยวพอเราเอามันสู้กับไอ้2ตัวนั้นเสร็จอะเราอัพเกรดให้มันแล้วค่อยไปสู้กับตัวอื่นที่มันอัพเกรดเหมือนกันนะโอเคจะได้แบบ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันโอเคครับเราลุยเลยฮะ มาเราให้มันสู้กับไอ้นี่ Christmas Spider ก่อนเพราะว่า Christmas Spider เราไม่ได้อัปเกรดปึ้งสู้กันแล้วฮะ เอาแล้วว่ะ เอ้ยผมว่า Christmas Spider สู้ไม่ได้ ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เนี่ยดูเลือดมันต่างกันมากครับ โอ้โห ชัวร์แหละ Christmas Spider สู้ไม่ได้ แต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย Orchid Mantis เนี่ยก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องลุ้นเลยอะ่ะผมว่ายังไงมันก็สู้ไม่ได้ โอ้โหดูดีต่างกันเยอะ ไอ้นี่ครึ่งหลอดแล้วไอ้นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลย โอ้โหต่างกันเยอะต่างกันเยอะครับ ไม่สูสีเหมือนที่ตอนสู้กับไอ้แมงป่องสีดำเลย เอาว่ะน่าจะชนะไปนะแมงใหม่ตัวนี้น่าจะชนะไป เรียบร้อยผมว่า ไม่ต้องลุ้นยังไงก็แพ้ Christmas Spider ยังไงก็แพ้ ตัวใหม่ชนะโอเค รู้เรื่อง โอ้โหเลือดเหลือเยอะเกือบครึ่งหลอดนะ โอเค ตัวต่อไปก็ตัวสีชมพูนะ Orchid Mantis นะไปดูกันฮะ เชื่อไหมถ้ามันสู้กับไอ้ตั๊กแตนสีชมพูเนี่ยมันก็ชนะเหมือนกันแต่ผมว่ามันน่าจะชนะแบบ ขาดลอยเลยแหละถ้าสู้กับตั๊กแตนสีชมพูเพราะว่าเลือดของตั๊กแตนสีชมพูมันน้อยมากนะครับผมถ้าเทียบกับตัวใหม่แล้วเนี่ยเลือดมันคนละเรื่องกันเลยนะมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะสายถึก กับสายแบบ สายเร็วอะ อ่ะเราเอาสู้กันเลยดีกว่าครับไป ใส่กันเลยปึ้งเดี๋ยวมาดูซิ เมื่อกี้ไอ้แมงมุมเนี่ยก็แบบ แทบจะสู้ไม่ได้เลยนะไอ้นี่ผมว่าก็น่าจะ คล้ายๆกับแมงมุมสไปเดอร์แหละ เฮ้ย แต่สูสีอยู่นะ เอาว่ะ เลือดพอๆกันเลยเลือดลดพอๆกันเลยแต่ว่าผมคิดว่า ยังไงตัวใหม่ก็ชนะ เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยแต่ว่าสูสีนะไอ้ผมคิดว่ามันจะไม่สูสีนะในตอนแรกแต่มันกลับสูสีครับผม โอ้เอาเรื่อง เอาเรื่องเลย ใครจะชนะ โอ้โหมันก็ต้องตัวใหม่อยู่แล้วแหละเพราะว่าเลือดเนี่ย เราเห็นได้เลยว่ามันต่างกัน นิดนึงโอ้แต่แค่นิดเดียวเองอะ เฮ้ย สูสีนะ สูสีนะ เอาว่ะเอาว่ะ โอ้เจ็บหนักอยู่นะไอตัวนี้ โดนเข้าไป โอ้โห โอ้โหเลือดลดไปเยอะเหมือนกันเกือบหมด แต่ก็ ชนะอีกแล้วฮะ <laughs> โอเคละ ก็ความโหดของไอตัวใหม่ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว คลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าผมจะมาอัปเกรดให้มันเนี่ย เพิ่มความเก่งให้มันเนี่ยอย่างละ 5% ให้มันไปสู้กับไอตัวที่เราอัปเกรดสิเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยไอพวกตัวที่เราอัปเกรดไว้เนี่ย มีตัวไหนบ้างวะ นี่ฮะ นี่มี Skull Spider ที่เราอัปเกรดไว้อย่างละ1เลเวล แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ย Emperor เราเคยเอามันสู้แล้วแต่ว่ามันสู้ไม่ได้เพราะว่ามันถูกอัปเกรดมันอย่างละ1เลเวล เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราอัปเกรดให้มันแล้วเราเอาไปสู้กับไอ้2ตัวเมื่อกี้กัน นะฮะแล้วมีตัวไหนอีกที่พอจะสู้ได้ว่า ไม่มีแล้วอ่ะไอ้นี่เหรอไอ้นี่เราลบออกไปหมดแล้วเราไม่มีแล้วแต่เราอัพไว้2ดาวเลยนะ โอ้โหบวก 15% เลยวะ ไม่มีแล้วตัวที่พอจะสู้ได้สูสี ไอ้พวกแมลงที่บินบินน่ะมันก็เอามาสู้กันมันก็วัดไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันเป็นแมลงคนละประเภท มันสู้กันแล้วมันวัดผลไม่ค่อยได้ผมก็เลยไม่อยากทดสอบเท่าไหร่โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราสำหรับผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย